ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปิดฉากสู้กันระหว่างไทยกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ทำให้เราเคลียร์เขมรที่แอบเข้ามาตั้งฐานแล้วก็ขโมยพื้นที่ดินแดนอธิปไตยของไทยคืนได้หลายจุด ไม่ว่าจะเป็นบนภูมะเขือที่คราวนี้เราก็ได้กลับคืนมาแบบเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยทีเดียว ที่ไม่ว่าไทยหรือกัมพูชาถ้าหากว่าเกิดได้ไปเนี่ย ก็ถือว่าจะมีแต้มต่อหลายคะแนนเลย แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ทางฝั่งกัมพูชาน่าจะรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายเป็นอย่างมากที่ถูกทหารไทยยึดคืนกลับมา ซึ่งน่าจะเป็นบริเวณแถวด่านช่องอานม้า เลยไปจนถึงอนุสาวรีย์ตาอม แล้วก็ชุมชนบ้านร้านตลาดรอบๆ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วต้องบอกว่าตรงนี้คือแผ่นดินไทยตามแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น แต่ว่าเขมรก็ใช้วิธีค่อยๆแอบเนียนๆเอาคนเข้ามาตั้งบ้านขายของ ตอนแรกๆเนี่ยก็จากแผงเล็กๆน้อยๆ ขายผักขายปลา พอนานวันเข้า ทหารไทยไม่ได้ไล่ ก็มาสร้างบ้านสร้างร้าน ยึดพื้นที่อยู่กันแบบจริงจังเลย แล้วที่แย่ที่สุดก็คือสร้างอนุสาวรีย์ตาอม ถือว่าเป็นถาวรวัตถุไปเลย เพื่อหวังจะประกาศว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินเขมร และที่นั่นก็คืออธิปไตยของไทยเราเอง ทีนี้ทหารไทยเราพอยึดคืนกลับมาได้ก็จัดการรื้อถอนบ้านเรือนร้านค้าถาวรของคนเขมรออกไปสิ้นซาก แล้วก็ไปถล่มตรงอนุสาวรีย์ตาอมด้วย แต่ว่าขอย้ำนะคะว่านี่ไม่ใช่การยึดแผ่นดิน ไม่ใช่การยึดดินแดน แต่ว่าเป็นการทวงคืนดินแดนที่เขมรเนี่ยพยายามขโมยนะ แล้วเราก็ไปเอากลับคืนมา หลังจากที่เข้าช่วงเจรจาหยุดยิงไปเนี่ย จะได้เห็นว่าทหารไทยก็เอารั้วลวดหนามเข้าไปกั้นเอาไว้บริเวณดังกล่าวเพื่อที่ว่าจะได้บ่งบอกอาณาเขตได้ชัดเจน แต่ว่าทหารเขมรก็พยายามที่จะเอาออกอยู่ตลอดเวลาแถมเข้ามาป่วนด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ก็เลยต้องการอย่างมากนั่นเอง แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะอีกด้วยตรงจุดนี้ มันสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวเขมรอย่างมาก ล่าสุดก็มีการปล่อยคลิปออกมานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์นะคะที่ทหารเขมรเนี่ยเอาคนมาจำนวนมากค่ะ เพื่อจะเอามาป่วนนั่นเองนะคะ หากว่าดูไปแล้วเนี่ยรอบนี้ทหารไทยเราก็ไม่ยุติไม่มีการยอมซะด้วยค่ะ แม้จะถูกกดดันอะไรต่างๆนะบริเวณช่องอานม้าคุณผู้ชม ทหารพรานชุดดำเขาตั้งแถวพร้อมปะทะรออยู่แนวหลัง ส่วนทหารฝ่ายเจรจาก็เข้าไปพูดคุย งานนี้จะมาเล่นลูกเล่น ให้ไทยถอยออกไปเหมือนเมื่อก่อนเหมือนครั้งก่อนๆเนี่ยถ้าจะยากแล้ว ลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ